สบายดีทุกคนเนาะอ่ะมื่อนี้เดี๋ยวพาทีมงานมาเที่ยวนาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันว่าแต่ละคนมานี่ใส่งบเท่าไหร่แล้วก็เขาจีหาเงินได้ไรมาจ่ายค่ากินค่าเที่ยวเขาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาไปถามทุกคนกันเลยอ่ะเดตยังไรสหายทั้งหลายมีเงินจ่ายค่าเที่ยวแล้วบองางาโอ้ยออออิน้้น้องทีมงานเท่าไหร่อ่ะเดียวเขาสิบมาอาอินจ่ายทุกคนเนาะเดี๋ยวเขามาเบิ่งนกันอ่ะแต่ละคนเข้าเข้าบ x เด้อเข้าบ x เกมพร้อมไหมอ่ะ ตอนนี้นํากระเข้าอยู่เนาะอ่ะมีพอดหน่อยหนึ่งเนาะเดี๋ยวเอาปั๊บกันนะทุกคนเนาะอ่ะ <S <S เดี๋ยววิวให้เบิ่งก่อนอ่ะปั๊บเงินเด้อทุกคนเด้อปับ๊บปั๊บเท่าที่ว่าตัวเองมีรายจ่ายครับได้เนาะโอเคอ่ะทุกคนขาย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 เดอ้อขายเดอ้เดออ่ะเดี๋ยวเ้ามาเบิ่งกันเนาะอ่ะออเดอร์ขายเนาะรอบนี้เดี๋ยวเ้ามาเบิ่งกัน เอาจะจัดไปเนาะฮะเดี๋ยวมาเบิงเบ่งกันมาเบิ่งกันจะขายได้บ่จะวินได้บ่จะวินได้บ่เดี๋ยวมันโบโฟกัสอะวินได้บ่วินได้บ่เสียโอ้โบไปนับกบ่ไปนักเดี๋ยวเอาไม้เดี๋ยวเอาไม้เดี๋ยวเอาไม้ <c oughs> เดี๋ยวเอาไม้โอ้ยม่ได้ม่ได้ เอาเอาเอาอีกไม่นึงเอาอีกไม่นึงเดี๋ยวเอาอีกไม่นึงบอยอมบอยอมเด้อเอาอีกไม่นึงเอาอีกไม่นึงโอ้บ่ได้บ่ได้เอาอ,อ, друга, อ,อ, <Nova> อ,อีกไม่นึงเด้อการิม oh, จูงสาละเด้อเด้อเด้ออ่ะทุกคนขาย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 อ่ะขายเด้ออ่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเนาะเพราะเมื่อกี้โบวินเนาะไอ้น้องเขาก็หน้าเจิดกันมดเนาะเริ่มจะ à, mà bừng nấm cật, à, mà bừng, mà bừng, à, mà bừng cảบรรยากาศ nè, à, mà bừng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  nấm cật, à, mà bừng, mà bừng, Bo Win anh nọ, Bo Win, Win Bo, OK, Winner Winner, cướp Bo Win anh nọ của anh ấy, OK, à ซื้อหน่อยลลยซื้อเลยออะบรรยากาศ BX ใจเลย BX ใจอ่า